สาวพิการต้องการดูรองเท้าคู่หนึ่งแต่พนักงานกลับเหมือนไม่ต้อนรับ กลับบ่นว่ารองเท้าคู่นี้ราคาแพงนะ เพียงเพราะเธอนั้นดูยากจน แถมยังดูถูก หญิงสาวถามว่า คุณจะซื้อรองเท้าคู่นี้ไปทำไม เอาไปใส่เองเหรอ ถึงลูกค้าจะพูดจาอย่างสุภาพ บอกช่วยหยิบรองเท้าให้ฉันดูหน่อย แต่พนักงานก็ปฏิเสธ บอกบริษัทของเราเป็นแบรนด์ชั้นนำที่จะให้บริการเฉพาะลูกค้าที่มีระดับทางด้านกายภาพเท่านั้น เมื่อเด็กฝึกงานเห็นแบบนั้น จึงคิดจะเข้ามาช่วย แต่ก็ถูกพนักงานรุ่นพี่ห้ามเอาไว้ หญิงสาวโมโหมาก จึงถ่ายรูปพนักงาน เตรียมจะโพสต์ลงโซเชียล พอนางรู้แบบนั้นก็เริ่มกลัว บอกให้เด็กฝึกงานมาช่วยดูแล เด็กประการบริการลูกค้าอย่างดี แต่พอเลือกรองเท้าได้ พนักงานตัวดีตัวแสบ ก็หัวหมอ เข้าไปหลังร้าน ตั้งใจนำรองเท้าเก่าที่ชำรุด มาทาตาวหลอกขายหาได้เสริม แต่ว่าเด็กฝึกงานดันมาเห็นพอดี เธอไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่รุ่นพี่ทำจึงได้แอบบอกลูกค้าเรื่องสินค้ามีตำหนิ นั่นทำให้ยายพนักงานโกรธมาก ลากตัวเด็กฝึกงานมาต่อว่า ก่อนที่ลูกค้าจะลุกขึ้นยืน และพบว่าสินค้ามีปัญหาจริง ที่จริงคือ เธอเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของบริษัทที่แอบมาตรวจสอบสาขา ซึ่งเธอก็ได้ปลดพนักงานตัวแสบให้ตกงานทันที พร้อมกับรับสาวน้อยคนนี้เป็นพนักงานประจำของร้าน